สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ ที่เพื่อนเห็นนี่คือ power pack นะครับ power pack เขาคือ power pack power pack เป็นอุปกรณ์ Electronic ที่ใช้เพื่อที่จะให้ภาคจ่ายไฟที่หาอะไหล่ไม่ได้แล้วเนี่ย ทำงานต่อไปได้ นะ นี่ก็คือ power pack การใช้งานง่ายมาก การใช้งานง่ายง่ายมากๆเลยมีสายสามเส้น แต่ใช้งานจริงเอาจริงๆก็ใช้เพียงสองเส้น แค่ดำแดงเพียงเท่านี้นี่แหละ เพื่อนหลายคนก็อาจจะเห็นนะเขาติดตั้งมาใน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือว่าจะเป็นทีวีบางรุ่นที่หาอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเพื่อนๆจะเห็นเขาติดตั้งในทีวีที่เป็นทีวีที่เก่า อย่างเช่นบอร์ดอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย สภาพแบบอย่างนี้แหละ เก่าๆแบบนี้นะ ตอนนี้มันก็เก่าเกินแหละไม่เก่าขนาดนี้แล้วเอาจริงๆตอนนี้มันเป็นตัวอย่างนะ นะครับการใช้งานก็เพียงแต่นะ ถอด อุปกรณ์ในชุดจ่ายไฟเข้าออกที่เป็น เอส ที อาร์ หรือเป็นทรานซิสเตอร์นี่ แล้วทีนี้ ก็เอาอุปกรณ์ตัวนี้นี่ติดตั้งเข้าไปที่ซิงค์ระบายความร้อนในลักษณะแบบนี้ สายสีแดง สายสีแดง ก็ต่อเข้าที่ขาของหม้อแปลงที่เขามาต่อเข้ากับทรานซิสเตอร์หรือว่า เอส ที อาร์ ตัวนั้น สายสีดำก็ลงขั้วลบ ของ C ตัวใหญ่นี่เลย เขาเรียกว่ากาวร้อนของวงจรนะ แล้วทีนี้วงจรเขาก็จะทำงานได้ แรงดันไฟออกตามใจชอบเลยปรับได้อยู่นี่ อยากจะได้ไฟออกเท่าไหร่นะ เนี่ย มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วก็ซ่อมได้จบทุกเครื่องด้วย นะครับ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่สามารถที่จะหาอะไหล่เบอร์จริงเบอร์ตรงได้แล้วนะนะ ซึ่งมันมีช่วงหนึ่งนั่นนะ มันมีการซ่อมแบบ ขี้เกียจหาอะไหล่ ช่างบางคนก็ สำรองในส่วนของ power pack นี้ไว้เลย เบอร์อะไรมายังไงก็ไม่ต้องไปสนใจละ ก็ถอดตัวเดิมออกต่อสายเข้าไปสองเส้นเครื่องทำงานได้ แต่มันก็ไม่เสถียรนะเพื่อน หากเพื่อนหมายใจว่าจะใช้ในส่วนของ power pack เนี่ย มาใช้ในงานซ่อม มันจะส่งผลนะครับ มันจะส่งผลให้ซีบวม นะครับ ใช้งานได้แหละ แต่ว่านานไปซีมันจะบวม ไม่ว่าจะเป็นในซีของตำแหน่งไฟต่ำพวกนี้มันจะบวม ไฟออกเนี่ยมันได้จริงนะแต่ว่าตรงไฟต่ำนี่มันบวม นะครับ ระยะเวลาหนึ่งนี่บวมเลย เกิดความเสียหายวุ่นวายไปหมดนะ ในส่วน power pack นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ายังหาอะไรได้อยู่ เดี๋ยวนี้มันมีเว็บไซต์ออนไลน์ที่มันมีอะไร เดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ นะครับ มันเป็นแบบนั้น แต่ก็ยังเห็นอยู่นะ เห็นติดตั้ง power pack มาเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นงานซ่อมเลยผมก็จะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะใช้ในส่วนนี้นะ นะครับ ก็เนื่องจากว่า มันจะไปทำให้ตัวอื่นเสียหายนะครับ นี่คือ power pack นะครับเพื่อนๆ เป็นแบบนั้น